สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรานะคะ BC-BAT Online Class นะคะ วันนี้อยู่กับแผนกวิจิตรศิลป์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะครูขอแนะนำก่อนนะคะว่าครูชื่อครูระดาชากิเลิศโสพลนะคะ แล้วก็
ผมนายอภิวิทย์กันยิ่งครับ
ค่ะวันนี้ครูจะมาสอนการสร้างลวดลายจากแสงแดดนะคะ เป็นวิชาในแผนกวิจิตรศิลป์ค่ะ ก็อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้นะคะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่สำคัญนะคะ ก็จะมีน้ำยาไซยาโนไทป์นะคะ เป็นน้ำยาที่สำคัญค่ะ อันนี้พิกัดจากแอปส้มนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ กระดาษ สองร้อย แกรัมค่ะ เทปกาว ตัวหนีบดำ อุปกรณ์ภาชนะสำหรับใส่น้ำยานะคะ พู่กันแปรงนะคะ แล้วก็ตัว dropper ค่ะ ไดร์เป่าผม แผ่นฟิล์มนะคะสำหรับในการสร้างลวดลายนะคะ ก็จะเป็นแผ่นใสๆแบบนี้ค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนในการ ปาดน้ำยานะคะ เราจะต้องย้ายสถานที่กันนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้ห้องมืดนะคะ เพราะว่าน้ำยาสองตัวนี้นะคะ มันจะมีความไวแสงอยู่ในตัวนะคะ ค่ะเดี๋ยวครูจะมาสอนผสมตัวน้ำยากันเลยนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ มันจะมีน้ำยาตัว A กับตัว B เนาะ ครูก็จะใช้ในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ใช้ตัว dropper ค่ะ ผสมใน อัตราส่วนที่มันเท่ากันนะคะ ครูก็จะเอาใส่ในภาชนะอันนี้เนาะ ตัว dropper ต้องเปลี่ยนนะคะ ก็จะมีตัว A กับตัว B ต้องแยกกันนิดนึงเนาะ อันนี้ครูจะสาธิตในการปาดตัวน้ำยานะคะ แล้วก็ใช้อะไรก็ได้นะคะ คนน้ำยาให้มัน ผสมกันนะคะ แล้วก็ใช้แปรงพู่กันอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ ปาดลงไปในตัวกระดาษอันนี้ค่ะ เดี๋ยวครูกับพี่ปื้มจะมาสอนทำนะคะ ค่ะก่อนที่ครูจะทาน้ำยาลงไปในกระดาษนะคะ ครูจะต้องดูก่อนว่าแบบถ้ามันออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง อันนี้ครูก็เตรียมแบบลงในแผ่นฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะมาลงมือกันเลยค่ะ อันนี้เราจะทาน้ำยาให้มันเป็นแบบไหนก็ได้นะคะ จะทาแบบเต็มแผ่นไปเลย หรือว่าจะทิ้งที่แปรงเลยก็ได้ เราไม่ต้องทาหนามากนะคะ ทาบางๆก็ได้ค่ะ กระดาษที่ครูใช้นะคะ จะเป็นกระดาษที่สามารถ อุ้มน้ำได้ดีนะคะ สามารถซับน้ำได้ดี ใช้กระดาษที่มันไม่ยุ่ย ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นการทาน้ำยาเสร็จแล้ว มันจะเป็นออกสีเขียวๆเหลืองๆแบบนี้เนาะ แล้วครูก็จะใช้ไดร์ไดร์ร้อนเป่าให้กระดาษมันแห้งไวนะคะ หรือว่าจะทิ้งไว้ทั้งวันเลยก็ได้ไม่เป็นไร แต่ครูจะประหยัดเวลาก็เลยต้องใช้ไดร์เป่าผมเนาะ โอเคค่ะ เปิดเลยปื้ม ค่ะ ครูจะแนะนำวิธีการใช้ สำหรับตัวน้ำยาสองตัวนี้เนาะ ถ้าสมมุติว่า ผิวหนังหรือว่ามือของเรา ถ้าเป็นคนที่แพ้ง่ายมันก็จะแพ้แบบนี้ คำแนะนำก็คือให้นักเรียนใส่ถุงมือนะคะ เราก็จะได้กระดาษที่มันแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ สีของมันก็จะเข้มกว่าตอนที่เราลงน้ำยานิดนึงนะคะ เสร็จแล้วทีนี้มันก็จะเป็นสีเข้มๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือครูทำไว้ทิ้งไว้ใน หลายๆวัน แต่ว่าเราสามารถเก็บไปใช้ได้นะคะ เราก็คว่ำหน้าแบบนี้ อย่าให้ตัวกระดาษที่เราลงน้ำยาเนี่ย อย่าให้มันโดนแสงแดดนะคะ และทีนี้ครูก็จะนำแผ่นฟิล์มที่ครูออกแบบมา ครูก็จะใช้โปรแกรมใน Photoshop ทำให้มันเป็นภาพ negative ก่อนนะคะ แล้วก็ส่งให้ร้านปริ้นเอกสารอะไรพวกนี้ปริ้นแบบปริ้นงาน ให้เขายิงเป็นเลเซอร์บนแผ่นฟิล์มใสแบบนี้นะคะ ค่ะจริงๆเทคนิคอันนี้นะคะ ก็เป็นการล้างภาพฟิล์มจากโบราณสมัยก่อนนี่แหละค่ะ แล้วก็ครูก็เอาหยิบเอามาใช้อีกทีนึงให้มันเป็นงานอาร์ตอาร์ตก่อนที่เราจะเอาไปตากแดดนะคะ หรือว่าพิมพ์จากแสงพระอาทิตย์แบบนี้ครูจะอธิบายนิดนึงนะคะว่าในส่วนที่มันเป็น layer สีดำๆนะคะ ก็คือถ้ามันโดนแสงแล้วมันจะกลายเป็นสีขาวค่ะ ส่วนตรงไหนที่มันเป็นแผ่นฟิล์มใสๆแบบนี้มันก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวครูจะเอาไปตากแดดเป็นเวลา สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อทำให้มันมี รายละเอียดในการ ทำภาพพวกนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วถ้า ห้า นาทีก็ได้ ห้าถึงยี่สิบ นาทีแบบนี้ค่ะ ถ้าภาพที่มีรายละเอียดหน่อยก็ประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีนะคะ
ครับ และนี่คือภาพที่เรานำไปตากแดดมาแล้วนะครับ และขั้นตอนต่อไปคือเราจะนำไปล้างในน้ำเปล่านะครับ
เราก็ใช้มือ ตีน้ำขึ้นมาแบบนี้นะคะ มันก็จะเกิดเป็นภาพที่เราเอาแผ่นฟิล์มไปวาง แบบนี้ค่ะ โอเคนะ สุดท้ายนะคะ เราครูจะใช้น้ำส้มสายชูนะคะ ในการทำให้ภาพมันเข้มขึ้นแล้วเราก็เทน้ำส้มสายชูลงไปแบบนี้นะคะ อันนี้จะทำให้ภาพมันเข้มขึ้นกว่าเดิม แบบนี้ค่ะ อันนี้ไม่ต้องแช่นานนะคะ เอาแป๊บเดียวค่ะ เราก็นำไปตากแดดอีกรอบนึง งานของเราก็จะเสร็จแล้วนะคะ
และนี่คือผลงานที่พวกผมได้เวิร์กช็อปกันขึ้นมานะครับ
ค่ะสำหรับตัวสินค้านะคะ จากการที่น้องๆได้เวิร์กช็อปในแผนกวิจิตรศิลป์นะคะ หรือว่าเป็นรายวิชาของวิจิตรศิลป์น้องๆก็สามารถนำมาสร้างเป็นผลงานหารายได้ในระหว่างเรียนนะคะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋านะคะที่น้องๆได้ทำอันนี้ขายเท่าไหร่คะพี่ปื้ม
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
ร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ก็จะมีพวกเสื้อยืดเสื้อ crop แบบนี้นะคะ อันนี้เริ่มต้นที่เท่าไหร่คะพี่ปื้ม
สองเก้าเก้าครับ
ค่ะค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็สามารถติดต่อได้ในช่องทาง
เพจวิจิตรศิลป์ครับ
แล้วก็ BC-BAT Online Class นะคะ แล้วเจอกันในวิชาเรียนต่อไป บ๊ายบาย ได้ไหม
อะไรมันคืออะไรอ่ะ
กระโปรง
ผมทำไมผมเห็นเป็นเสื้อวะ เสียง
นับหนึ่งสองสาม
เอาไม่ไหว เอา
ปี
สปีด
เสียง นับ ไม่เป็นไรพี่